สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ แล้วแม่ช้างก็นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ เด็กชายของเรา อากาศยังหนาวอยู่นะครับ อ่ามีผ้าห่ม มีเสื้อกันหนาวด้วยนะครับภูพิงเรานะครับ พิงบนบนสูงบนลูกบน อ้าวเต้นสูง
啊，笑，OK，
กินนะกิน เอาไม่กินกล้วยเอาไม่กินอ้อย
要不要吃一下？
กินแต่กล้วย อืมลูกชายเราดูครับ สบายนะครับ มีคนป้อนให้กินกล้วยนะครับผม <laughs> โอเค ป้อนแทบไม่ทัน banana banana
Banana first?
yeah banana
You move.
บนวิ่งบน อ่า
Nana.
อ่ะมาดูลูกชายเรานะครับดู ดู นักท่องเที่ยวนะครับ ป้อนกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ สบายเกินไปแล้วมั้งภูพิงเรานะครับ นี่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ <laughs> Thank you ก่อนครับก่อนครับเสียงอะไรลูกก่อนครับเสียง thank you เสียงครับขอบคุณครับก่อนสูง ขอบคุณครับพี่เขาด้วย thank you อ่า dancing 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 อ้าวเต้นหน่อยเต้นหน่อยลูกอ้าว dancing อ่ะกินด้วยเต้นด้วยอ่ะยกขาด้วยอ่ะเต้นนะสูงเต้นอ้าว dancing สูงโอ้โอ้ dancing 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 โอ้โอ้
Ganda ng picture mo dito.
โอเค
Now take photo one by one.
โอเค take a photo โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ kissing kissing stand stand อ่า กอดดิกอดดิที่กอดนะกอด
One more, one more kiss.
kissing
Kissing.
อืม
Ay, mamaya na mag-kiss.
บนสูงบนสูง โอเค สูงอย่าไหนบนอ่ะบนอ่ะ action action โอเค อ่า ถ่ายกรุ๊ปหน่อย บนสูง บนสูง พิงบนอ่ะ สูง ยกขาด้วย สูง บนสูง อ่า dancing dancing เต้น เต้นอ่ะ เต้น dancing dancing ถอย ถอยดิอ้าวสูง สูง <laughs> เอาบนสูงสูงบน bye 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 thank you thank thank you ก่อนเสียง thank you ครับก่อน thank you บน thank you ก่อนทุกคน bye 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 โอเค bye bye ครับ